กูไปกลางให้รอบนี้ไม่มีทางพลาดกูบอกเลย
โอ้ยิงอย่างโง่เลย
โอเคโอเค รีบเอาเพชรมาให้ได้นะ
เออ
มึงไปเล่นเกม
เจ
ไอ้เหี้ยนั่น
เจน
เพราะกูด้วยแหละกูไปแจกกับเพื่อนขอโทษ
ไอ้เบอร์
เฮ้ยกันไข่ไอ้เหี้ยตก ไอ้วินถึงแล้วบล็อกเดียวมึงวิ่งไปเอาเลย
แล้วสองจุดแล้วสองจุดแล้ว
เออ โดดดีๆนะมึงโดดดิมันสองจุดก็คือตรงกลางนั่นแหละ
โอเคเก็บแล้วเก็บแล้ว
เออแล้วมึงก็วิ่งกลับมา
รีบกลับรีบกลับเอ้ยเอาสะพานออกให้ได้น่าเป็น
เด็ก
สิ่งที่ดี ฟึบ
ก็ไม่ต้องอ้อมมาไอ้สัตว์ดูแล้ว
เดี๋ยวคุณสะพานนะ
สีแดงคนเยอะสุดต้องเจอตีนหน่อยละ
มันช่วย
เดี๋ยวเจอ
โอ้โห
เพื่อนอยู่
โอ้โห
เนี่ย14ที่มันต้องการไงเพื่อน
ที่เป็นแดงแม่งกันบ้าน
มาดิ ไปมึง
เราไหม
กูเนียนอยู่กูเนียนซื้อของบ้านมันเว้ย
เราไหม
โอ้โหมึงจะโยนระเบิดมาทำห่า
เรา เราไม่ต้องการอะไรเราหล่อเท่ไหม
รอดกูรอด
ที่หน้าจอกูเป็นห่าอะไรมัน ปรับแสงเอง ไอ้เหี้ยไม่มีพี่แก มันเอาบล็อกแข็งกันกูนึกว่ามันเอาขนแกะ
โอ้สัตว์
โหเล่นกูแล้วไง
ไปแล้วเพื่อนบ๊ายบาย
เออไปเจอกันเพื่อน
เอาไปเถอะ
พรุ่งนี้ก็เจอนี่หว่าไม่เจอนี่หว่า
อืม
เอ๊ะเดี๋ยวกูว่าไปบ่าย15ก็ได้
เหี้ย
อืมสูงจะไปตอนไหนเนี่ย
โอ้กูตาย ถ้าได้ pickaxe เหล็กแม่งโดนกู
พี่แอกเหล็กอะเนี่ยได้ละได้ละ
จริง pickaxe ไม้ก็ได้แต่ pickaxe เหล็กอะ
นี่เนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ยเห็นกูต่อบล็อกให้เสือกวิ่งมากลางทำเป็นเหมือนสะพานนี้มึงต่อเองทั้งที่กูเป็นคนต่อ มึงอะไรเป็นเหี้ยอะไร มากไหมกูตายอุ้ยกูมันตาย <laughs> ใครตายกันแน่วะ กูมันตาย เหี้ยมันมา
ฮะ
มันมา เฮลกูหน่อย เลือดกูเหลือ4เฮ้ยมันมาแล้ว
เอาเจอ
ไปเล่นหมด
เฮลมี
หมดธรรมดา
เอานะ
เนี่ยกูล่อตีนมา
ไหนไหนไหน
มันตามมามันตามกูปะ
อ่ะดาบเลย
มันตามกูไหมมันตามกูไหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เอาวันธรรมดานะ
ไม่ตามอ่ะ ตามไอ้วิน
ไม่ไหนไม่ไหน
นี่ไงหน้าบ้านเลย
มึงหล่อเท่มึงหล่อเท่มึงคิดมึงหล่อเท่หล่อเท่เหรอ
เออเอาดิเออ โห obsidian
โอ้โห
เดี๋ยวมาดูกันผมจะขุดได้หรือไม่
คุณเร็วคุณเร็ว
ไอ้ควายเอ้ยข้างบนปล่อยโล่งไอ้เหี้ยข้างล่าง obsidian อย่างเต็มเลย
เอาสวย
กูขุดแตกไปละ ข้างล่างแม่ง obsidian อย่างเต็มอ่ะแต่ข้างบนแม่งปล่อยโล่งเว้ยโล่งแบบขึ้นไปตีได้เลยอ่ะ
แต่
อ้าว
ไอ้ที่เกมนี้กูบ่อยแล้วไอ้สัตว์
ก็มันนี่ครับจังหวะนี้
เฮ้ยกูกดแลกของว้าว
หน่อยแม่งทีไรเหี้ยแม่งบั๊ก
กูไม่ตายกู combo ไมโครโฟนคิว
ไม่แก้ตรงนี้ดิกูเห็นอัปเดตแผ่นเดิมก็น่าจะดีขึ้นไอ้สัตว์นี่ดีก็ยังแย่ลง
โอ้โหเหี้ยโคตรมันนะคลิปเนี้ย
ฮะ
หลักสูตร pickaxe ชนะมัน
พี่อยากชนะ
เอาน้ำเงินเหลือตัวเดียว
ความจริงเขา
เก็บมันไว้ก่อน
<laughs>
น้ำเงินเอาไว้ปั๊มคิวได้ไปแบบไม่ต้องขุดไข่อ่ะ
กูเคยไปแก้ไอ้ที่เกม
ฆ่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวแม่งก็ออกเกมเอง
จนทุกวันนี้กูอยากด่าพ่อแม่มึง
โคตรชั่ว
เขียวมึงหล่อเท่อะโอ้โหอ่ะ
มึงไม่ถึง
ไอ้เหี้ยเขียวมึงอย่าหล่อเท่ให้มันมาก
แรงมาเลย
ตีแรง
ได้ AK แล้วมา
เขียวหล่อเท่เขียวหล่อเท่อะ
อืมทำไมมันต้องอยู่กันบ้านคนเดียวเนี่ย
โอ้ย อุ้ย อุ้ยเขียวโล่งๆเลยกูตีไม่ทันมันตีกูตายก่อนเอาใหม่ ใหม่ครับชีวิตคนเรามันมีการเริ่มใหม่ได้เสมอ
เก็บเหล็กมาแลกของด้วยเผื่อตายมาเอาของในกล่องได้เลย
โอ้เพชร8 เม็ด ปั๊มคิวน้ำเงินดีไหมเนี่ย เพชร8 เม็ดเอาดาบเพชรมาโอเคสวย น้ำเงินมึงเกิดใหม่กูตี เกิดใหม่กูตบ
นี่แน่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 
ไอ้เหี้ยมันกดร้องไห้เว้ย มันกดร้องไห้เหรอร้องไห้มึงตายมึงตายไอ้วินกูปั๊มเล่นเว้ย แล้วพักบ้านเราแตกเอง
ไม่กันเยอะกันเยอะ กูกันหนาแน่นมากตอนเนี้ย
มึงอย่าหนีมึงอย่าหนี มึงอย่าหนีมึงอย่าหนี เหี้ย obsidian ไอ้วิน อ้าวได้มึงเอา obsidian กันกูก็ปั๊มมึงเรื่อยๆเอาดิกูขุดไข่ไม่ได้กูปั๊มไปเรื่อยๆ
<laughs>
เฮ้ยเพื่อนเรามาว่ะ
เออ
ทำไมพี่ไม่มีคนลงเลยวะ
รายการบ้านก็สนุกอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยอย่าหนีดิ ไอ้เหี้ยมันหนีมันหนีมันหนี วินมึงวิ่งอยู่ป่ะน่ะ
ไม่
อ้าว
VSS
เฮ้ยใครวิ่งไปบ้านเราขุดสะพานคิดว่ากูจะตกเหรอคิดว่ากูโง่ขนาดนั้นเหรอ ไม่ใช่เมื่อวานนะเว้ย
<laughs>
อันนี้มันเรื่องของวันนี้เว้ย
เมื่อวานนี้อย่างหา
พี่ข่าวสารไหมนี่เพื่อน ได้ข่าวสารยัง
มาเลยมี
ไอ้เหี้ยนี่จากกดร้องไห้เป็นกดขำแล้วแม่งบ้าอะไรสัสโดนกูปั๊มคิว มึงอย่าหนีดิมึงหนีหาพ่อมึงเหรอไอ้เด็กเหี้ยนี่ แตก
สีเขียวเหลือสองคนอะ
กูไล่ฆ่ามันอยู่เดี๋ยวกูซื้อ pickaxe ขุดกูขุดไม่ได้ไอ้เหี้ย มันเอา obsidian กันไหม
คือเหี้ยสุดคือลงมาหยิบ
pickaxe เหล็กก็ขุดไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ
รอด
ต้องใช้ pickaxe diamond เลย
มันขุดได้แต่มันไม่แตกให้ ใช่ปะวะลองขุดดูก่อน เฮ้ยได้ไอ้วิน
ได้
ได้กูขุดแตกไปแล้วนะน้ำเงินอ่ะเห็นปะกากบาทแล้ว เอ๊ะกับดักโง่ๆหลอกกูไม่ได้หรอก เฮ้ยไอ้เหี้ย เขียวมาดิอย่าห้าว ไม่ใช่กูเนี่ยอย่าห้าว เมื่อกี้ได้ข่าวว่าตีกูไว้แตก ได้ข่าวว่ากูกำลังจะขุดไข่ได้แต่มึงตีกูแตกเหรอ
เฮ้ยประมาณ มาสองคนเลยมา
โกรธแค้นใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยเหี้ยลูกซองไอ้สัส
สองคนเลยไป
แตกไปดิไอ้โง่
ตกใจหมด
กูฆ่าเองเรียบร้อย
ไม่ต้องการก็ได้
ใช่
เอามัน เออเดี๋ยว
แป้มแป้ม
พี่ตอรี่เหรอ
คุณเกาหลีดิ
เย้แค่
easy ว่ะเกาะหนังดับเพชร25 คิว
อันดับสามอ่ะ